สัตว์ประหลาดคำรามออกมาอย่างน่ากลัว และพุ่งเข้าใส่พระมหาอภิธรรมทันที พระอภิธรรมไม่หวั่นไหวต่อความน่ากลัวของปีศาจ ท่านหลับตาลง และเริ่มสวดมนต์คาถา ระหว่างที่สวดมนต์อยู่นั้น ก็ได้มีเสียงพูดว่า ข้ารอเจ้ามานานเหลือเกิน เจ้าหญิงมัลลิกา หลังจากสิ้นเสียงพูด ก็ได้เกิดภาพนิมิตขึ้นมา ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง มีเจ้าชายวาคิน และเจ้าหญิงมัลลิกา เป็นคู่สามีภรรยากัน ทั้งคู่ปกครองบ้านเมืองแห่งนี้ พวกเขารักกันมาก และใช้ชีวิตปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขมาหลายปี ความรักของพวกเขา เป็นที่อิจฉาและปลื้มปิติของชาวเมืองนี้เป็นอย่างมาก ที่มีเจ้าเมืองที่รักกันมาก และปกครองบ้านเมือง อย่างเป็นธรรม จนกระทั่งวันหนึ่ง สงครามได้ประทุขึ้นอย่างรุนแรง และมันได้ใกล้เข้ามา ถึงเมืองของพวกเขาเรื่อยๆ เจ้าชายวาคิน ผู้มีความกล้าหาญ และรักเมืองของตัวเองยิ่งชีวิต เมื่อสงครามก่อตัวขึ้น และคุกคามอาณาจักรของเขา เจ้าชายวาคินตระหนักดีว่า กำลังพลของเขา ไม่อาจต้านทานกองทัพศัตรูที่แข็งแกร่งได้ ด้วยความสิ้นหวัง เขาจึงหันไปพึ่งพาคาถาโบราณ ที่เล่าขานกันว่า จะทำให้ผู้ที่สวดมนต์ มีกายเป็นปีศาจ ที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เจ้าชายวาคินจึงได้เข้าไปในห้องลับใต้ดิน ของพระราชวัง ซึ่งเป็นที่เก็บรักษาของตำราโบราณ และเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ เขาใช้เวลาหลายวันในการศึกษาคาถา และเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ้าชายวาคินจึงเริ่มสวดคาถาด้วยเสียงอันดังก้องกังวาน ร่างกายของเขาสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งตัว พลังงานอันมืดมิด ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขา มันเปลี่ยนแปลงเขาไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อพิธีกรรมสิ้นสุดลง เจ้าชายวาคินได้กลายเป็นปีศาจที่รูปร่างสูงใหญ่ มีเขาเป็นกวาง และมีดวงตาสีแดงก่ำที่น่าสะพรึงกลัว ขณะที่เจ้าชายวาคินกำลังรวบรวมกำลังพล เพื่อปกป้องอาณาจักรของตนอยู่นั้น ข่าวร้ายก็มาถึง ว่าคนรักของเขา เจ้าหญิงมัลลิกา ได้ถูกทหารของฝ่ายศัตรูลักลอบเข้าไปสังหารอย่างโหดเหี้ยม เจ้าชายถึงกับทรุดลงกับพื้น ด้วยความเสียใจอย่างสุดขีด ดวงตาสีแดงก่ำของเขาเปี่ยมไปด้วยความเสียใจ และความโกรธแค้น เขาไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยความโกรธแค้น เจ้าชายวาคินจึงนำกองทัพปีศาจบุกโจมตีกองทัพศัตรูอย่างเด็ดขาด เขาฆ่าศัตรูไปเป็นจำนวนมาก เพื่อล้างแค้นให้กับเจ้าหญิงมัลลิกา แต่ถึงแม้จะสังหารศัตรูไปมากมายเพียงใด ความเจ็บปวดภายในใจของเขา ก็ยังคงอยู่ หลังจากสงครามสิ้นสุดลง เจ้าชายได้สร้างสุสานที่สวยงามให้กับเจ้าหญิงมัลลิกา ข้าสัญญาว่าข้าจะรอคอยเจ้าตลอดไป เจ้าชายวาคินพูดเบาๆ ขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าชายวาคินต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ทรมาน จากการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และความเศร้าโศกเสียใจจากการเสียคนรักไป นอกจากนี้ เขายังต้องต่อสู้กับความกลัว ว่าเขาจะต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล ข้าไม่มีวันลืมเจ้าเลย มัลลิกา ข้ารอเจ้าเสมอ ช่วยปลดปล่อยข้าเถิด หลังจากสงบสติอารมณ์ลง พระมหาอภิธรรมจึงหลับตาลง แล้วเริ่มสวดมนต์ ปลดปล่อยวิญญาณร้ายให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ร่างกายของปีศาจ ค่อยๆเปล่งแสง แล้วกลับร่างมาเป็นเจ้าชายวาคินตามเดิม ใบหน้าสุดท้ายที่พระมหาอภิธรรมได้เห็น คือใบหน้าของเจ้าชายวาคิน ที่ยิ้มทั้งน้ำตา และค่อยๆหายไปในที่สุด เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ พระมหาอภิธรรมจึงปิดประตูห้องใต้ดิน และกลับออกมามุ่งหน้าเดินทางเข้าป่า หายไปตลอดกาล